คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการร่วมมือร่วมใจ รายการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวหรือกิจกรรมดีๆ ที่เกิดจากการร่วมมือกัน ระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนค่ะ เพื่อขับเคลื่อนและพัฒนาขีดความสามารถของประเทศไทยในมิติต่างๆ ให้ก้าวหน้าสู่มาตรฐานระดับโลก พร้อมกับยกระดับประเทศไทยสู่เวทีนานาชาติ โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ สัปดาห์นี้เราก็ขอพาคุณผู้ชมทุกท่านมาร่วมกันชื่นชมความสามารถของเยาวชนไทย ที่ไปสร้างชื่อเสียงไกลถึงต่างประเทศ ซึ่งต่างประเทศที่ว่านี้นะคะ ก็คือประเทศในแถบยุโรปถึง 10 ประเทศเลยทีเดียวค่ะ โดยน้องๆกลุ่มนี้นะคะ ถือว่าเป็นตัวแทนไทยที่ได้ไปนำเสนอวัฒนธรรมไทยให้ชาวต่างชาติรู้จัก และสนุกสนานไปกับความคลาสสิก และร่วมสมัยของศิลปะดนตรีไทยไปพร้อมๆกัน และกลุ่มน้องๆที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือกลุ่มคณะยุวศิลปินมรดกใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งการเดินทางไปถ่ายทอดวัฒนธรรมไทยผ่านสื่อการแสดงอย่างนาฏศิลป์ไทยร่วมสมัยที่ประเทศแถบยุโรปในครั้งนี้ เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างภาครัฐอย่างกระทรวงการต่างประเทศ ในการประสานงานติดต่อกับสถานเอกอัครราชทูตไทยในแถบยุโรป เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคณะยุวศิลปินมรดกใหม่ พร้อมกับเชื่อมต่อคณะยุวศิลปินมรดกใหม่ เข้ากับคณะละครท้องถิ่น เพื่อสานต่อความร่วมมือและแลกเปลี่ยนด้านวัฒนธรรมต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ และวันนี้พวกเขาก็จะมาเล่าเรื่องราวเคล้าการแสดงดนตรีสุดสร้างสรรค์ ที่ว่าด้วยการเดินทางไปเผยแพร่ และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในยุโรปเมื่อปี 2566 ที่ผ่านมาด้วยค่ะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
จ๊ะพี่สาวสุดที่ love เป็นไงบ้าง ตอนนี้น้ำเพชรอยู่เอสโตเนีย เมืองทาลิน ที่โรงละครของยานิก้า ยานิก้าคือนักการละครคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของครูช่าง ขณะนั้นเป็นเวลาของทุกคน พัก1 ชั่วโมง ใครจะเล่น ใครจะนอน ใครจะทำอะไรก็ได้ใน1 ชั่วโมง หลังจาก1 ชั่วโมงเราจะเล่นเกมตามหามังกรในเมืองทาลินกัน ระหว่างเราพัก1 ชั่วโมง แคตาลีน่าก็พาเราเล่นเกมไพ่ไลน์เธอรู้ไหมเกมอะไร ไม่รู้น่ะสิ หาเอาเองนะ ไม่บอกหรอก เล่นไปเล่นมาได้สองตา ก็มีเด็กนักเรียนของป้ายานิก้ามามากมาย เกมก็ต้องหยุดเปลี่ยนเป็นเกมหนึ่งท่าหนึ่งเสียงให้เด็กเล็กๆเล่นได้ด้วย เล่นได้เกม 2 เกม เวลาก็หมด ได้เวลาตามหามังกรกัน แต่มีภารกิจเสริมสำหรับผีใบ นั่นก็คืออย่าพูดแต่ภาษาไทย พยายามอย่าอยู่กับคนไทยด้วยกัน และต้องรู้จักเพื่อนเพิ่มอย่างน้อย 3 คน ทุกคนรับภารกิจเสร็จ ก็เดินออกจากโรงละคร ทุกคนเดินเดินเดินจนถึงจุดสตาร์ทของการตามหามังกรในเมืองนี้ แล้วก็รวมทุกคนมาฟังภารกิจที่ต้องทำในวันนี้ คือเราจะแบ่งเป็น2กลุ่ม เราต้องตามหามังกรในเมืองนี้ให้เจอ มันจะอยู่ทั่วเมืองไปหมด เราต้องตามหาว่ามังกรซ่อนอยู่ที่ไหนบ้าง ถ้าหาพบเราจะได้รหัสไปไขหีบสมบัติ และเราจะได้สมบัตินั้นมา โอ้ มันเป็นเกมใหญ่ดีแท้ โอเค เริ่มตามหาได้ ทุกคนนับ 20 เดินกลางเมืองทาลิน และอากาศเย็นสบาย รอบๆมีร้านอาหาร ร้านไอติม ร้านบลาบลาบลา และหอนาฬิกาเต็มไปหมดตามฉบับเมืองยุโรป และด้วยความที่ทุกคนเจอเพื่อนใหม่ก็จะมีความสุขมาก เด็กทุกคนนับ 20 จับมือกันเป็นแถวและกระโดดเดินพร้อมกันก้าวขา พร้อมกับก้าวขาข้างเดียวกัน ผู้คนอื่นๆต่างมองพวกเรา พอทุกคนกระโดดได้สักพักก็เริ่มเหนื่อย ก็กลับมาเดินปกติกัน อันดับแรกที่น้ำเพชรทำคือถามชื่อเพื่อนให้ได้3คน คนที่1 มีย่า น้องเป็นคนไม่ค่อยจอย แม้แต่น้อย น้ำเพชรเลยเดินตามหามังกรต่อ ให้ตายเถอะ พวกเธอไปอยู่ไหนกัน อ่าฮะ เจอแล้ว ตัวที่1 ติดอยู่ตรงกำแพง และเราก็เขียนนัมเบอร์ของมังกร ลงในกระดาษแผนที่มังกร ชื่อเพื่อนคนที่2 เกรซ อายุ 15 ตามหามังกรต่อ อ่าฮะ เจอแล้วตัวที่2 คล้ายปล่องไฟอยู่บนหลังคา เพื่อนคนที่3 ลิซ่า อายุ 14 ตามหามังกรต่อ อ้าว แต่รอบนี้ไม่เจอมังกร ออกมาเถอะ เธอหายไปไหน เจอแล้ว อยู่บนยอดของตึก ตัวที่3 ตัวที่3แล้ว เดินต่อ เดิน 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 หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ เดินเป็นโลโลแล้วก็ไม่เจอ ทุกคนท้อ น้ำเพชรก็ท้อแล้ว กลุ่มน้ำเพชรกลับไปนั่งรอที่กลุ่มหน้า นั่งไป กลุ่มน้ำเพชรไปนั่งรออีกกลุ่มที่หน้าโรงละคร สักพักกลุ่มที่2ก็มาถึง ทุกคนในผีใบบ่นปวดขากัน ทั้งๆที่เพื่อนเอสโตเนียดูเหมือนไม่รู้สึกอะไรกันเลย และยานิก้ากับแมรี่ก็เดินไปที่ไหนสักที่ และกลับมาพร้อมกับรหั หัสหีบสมบัติ เรารู้รหัสทั้งๆที่เราตามหามังกรไม่พบดีจัง พอยานิก้าได้รหัสมา เราก็เดินไปจุดเริ่มต้นอีกครั้ง เพื่อไปไขรหัส รหัสคือ 136 ตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดเริ่มต้นแล้ว พนักงานก็ถือหีบสมบัติมาให้เรา ไขรหัส และเกรซก็พูดว่ารหัสนั้นคือ 136 และปรากฏว่า รหัสนั้นถูก เย้ หีบสมบัติเปิดขึ้น ทาดา เราได้มังกรเขียวจิ๋วหนึ่งตัว ยานิก้าหยิบมังกรนั้นมา และพูดว่า มังกรตัวนี้มอบให้มรดกใหม่ เย้ ทุกคนปรบมือดีใจและภารกิจนี้ก็จบลงด้วยดี ไงคะ คุณพี่สาวสุดที่เลิฟ ไว้ปีหน้าถ้ามีโอกาสไปเอสโตเนีย มาตามหามังกรกันนะ รอบนี้หามังกรให้พบแล้วกันนะคะ
สิ่งมหัศจรรย์ การมายุโรปครั้งนี้ ผมได้ไปเจออะไรหลายอย่าง ตอนแรกผมไม่คิดอะไร แต่สิ่งที่ผมรู้สึกแปลกคือ 1. เสาไฟฟ้าที่นั่นเขาจะไว้ใต้ดิน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่บ้านเราไม่ได้ทำ เมื่อมันอยู่ใต้ดิน ทำให้ผมได้ชมเมืองสวยๆ อย่างสบายตา และอย่างที่สอง รถทุกคันฝั่งคนขับอยู่ทางซ้าย ยกตัวอย่างด้วยรถตู้ของพวกเรา
การขับรถที่ไม่เหมือนบ้านเรา อย่างเช่น พวงมาลัยรถบ้านเราก็จะอยู่ฝั่งขวา ส่วนที่นี่ยุโรปยกเว้นประเทศอังกฤษที่ขับขวา ยุโรปซะส่วนใหญ่จะขับซ้าย อีกอย่างก็คือวงเวียนรถ ที่นี่เขาจะให้รถในวงเวียนไปก่อน และเราค่อยไปทีหลัง หรือมองซ้ายมองขวาไปโลด ในวงเล็บถ้าไม่มีรถ
จำนวนคนที่รถและจำนวนที่นั่งจะต้องเท่ากัน อย่างที่ไทยตอนที่เราไม่คาดเข็มขัด รถมันแค่ร้องเตือนเราสักพักแล้วมันก็หายไป แต่ที่ยุโรปที่เตือนเรามันจะไม่ใช่แค่รถ แต่คุณตำรวจก็จะเตือนเราด้วย แถมเราต้องจ่ายค่าเตือนให้คุณตำรวจอีกตั้งหลักร้อยยูโร วงเล็บในวงเล็บได้ยินที่เกรซพูดไหม วงเล็บปิด และที่สำคัญจำนวนผู้โดยสารต้องเท่ากับที่นั่งในรถ ใช่ครับเพื่อความปลอดภัย
ป้ายทะเบียนรถในแต่ละประเทศ ตัวอักษรมาก่อนตัวเลข แต่มีอยู่ประเทศหนึ่งคือเอสโตเนีย เพราะตัวเลขมาก่อนตัวอักษร ดีนะที่ผมสังเกตจึงรู้ว่าอะไรเป็นอะไร สังเกตไปซะทุกอย่างเลย เรื่องที่ไม่ต้องสังเกตก็สังเกต ผมนี่มันจอมทาโร่จริงๆ แต่รถมันก็มีประเทศของมัน และมีวิธีแยกแยะ อย่างเช่น เยอรมันตัว D นอร์เวย์ตัว N อิตาลีตัว I ประมาณนี้ ซาวน่าความร้อนคนไทยน่าจะทนได้ ใช่แล้ว พลังความร้อนฆ่าเราได้ ผมเคยอยู่ในซาวน่าจนคนอื่นในผีใบยอมแพ้ไป ผมจึงรู้สึกว่าผมเป็นฮีโร่ที่ทนความร้อนได้
ถ้าพูดถึงฟินแลนด์ สิ่งที่คนก็จะคิดถึงแรกๆก็คงจะเป็นซาวน่า อบห้องร้อนแช่น้ำเย็นสดชื่น และที่ฟินแลนด์พวกเราก็ได้มาซาวน่าอีกครั้ง ใช่ครับ พวกเราเคยซาวน่ากันแล้วเมื่อ 2 ปีก่อนที่เอสโตเนีย แต่ครั้งนี้เป็นซาวน่ากลางแจ้งที่พี่ใหม่จากสถานทูตฟินแลนด์และพี่ปลาย นักศึกษาปริญญาโทชาวไทยที่ฟินแลนด์พาเราไป พอไปถึงที่พี่ปลายก็อธิบายนิดหน่อย ผมก็ฟังไปพลางคิดเรื่องอื่นไปพลาง จนไปสะดุดกับคำว่าต้องถอด ใช่ครับ traditional sauna ต้องถอดหมด ทั้งผมและเพื่อนๆ ต่างก็แสดงสีหน้า seriously กันหมด แต่พอได้ยินประโยคนี้ แต่เราเป็นคนไทย จึงพอใส่ชุดว่ายน้ำได้ แต่พอเดินเข้าไปข้างในจริงๆ ทุกคนเขาถอดหมดจริงๆครับ บางคนเหลือแค่กางเกงใน ผมตกใจนิดหน่อย มันเป็นประสบการณ์ที่ช็อกมากๆครับ ซาวน่าที่ฟินแลนด์
พาเดิลมันคล้ายๆเทนนิส แต่มันก็ไม่ใช่ เพราะถ้าฝ่ายตรงข้ามตีโดนกระจกพลาสติก ที่อยู่ข้างหลังเราแล้วก็ตีต่อได้ทันที ผมจึงรู้สึกว่าผมเก่งกว่าพี่ชิอีก
ก๊อกน้ำกินได้ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอก เพราะก๊อกน้ำที่นี่ดื่มได้จริงๆ สำหรับคน EU มันคงจะเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเป็นก๊อกน้ำของไทย ก็คงจะได้รสชาติแปลกๆของโลหะเล็กน้อย และถ้าดื่มบ่อยๆ อาจจะลงไปชักดิ้นชักงอกับพื้นจนต้องถึงมือหมอ หรือไปถึงโลกหน้าเลยในวงเล็บแห่ๆแต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพราะที่ยุโรปคุณจะมีน้ำกินทุกที่ทุกที่ที่มีก๊อก และมีหลายครั้งที่น้ำผมหมดระหว่างทาง ผมก็จะแก้ปัญหาด้วยการถือขวดน้ำของผม บวกกับความใจกล้าหน้าด้านเล็กน้อย เดินเข้าไปในห้องน้ำกรอกน้ำจากอ่างล้างหน้า เท่านี้ผมก็มีน้ำกินแล้ว
อาหารการกิน ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะกินข้าวเป็นหลัก ตั้งแต่เรามายุโรป มีแค่ช่วงต้นทริปและปลายทริปที่ได้กินข้าว แต่ช่วงกลางทริปคือกินแต่ขนม ปัง มันฝรั่ง แล้วก็เสื้อแบบอิตาลี ไปดูกันว่ามันเป็นหลักยังไง มื้อเช้าขนมปังดำหรือขนมปังขาว ชีส แฮม แตงกวา แล้วก็ผักต่างๆ ตกเย็นมาแกงเนื้อกับมันฝรั่ง ในวงเล็บคุณแม่ของเพื่อนหุงข้าวให้เราด้วย ตอนกลางวันจะเป็นซุปมันฝรั่ง มันคือ potato all day 3 season ฤดู บ้านเรามี 3 คือร้อนฝนหนาว แต่ที่ยุโรปมี 4 ร้อน ใบไม้ร่วง หนาว ใบไม้ผลิ เรามาที่ยุโรปทีไรก็ปลายฤดูร้อนกำลังจะเข้าใบไม้ร่วง ซึ่งแปลว่ามันหนาวมากสำหรับคนไทยอย่างเรา อีกอย่าง ปลายร้อนก็ไม่ได้แปลว่าปลายร้อนสำหรับเรามันก็เหมือนหน้าหนาวบ้านเรา พอเข้าช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็หนาวไปอีก ถ้าฝนตกก็จะหนาวมากๆ แต่บ้านเราฝนตกไม่ร้อนก็เย็นแบบสบายๆ แถมช่วงที่อยู่สวิสเราอยู่ใกล้ภูเขามากๆ เวลาฝนตกทั้งวันตื่นขึ้นมาตอนเช้าภูเขาทั้งลูกก็จะขาวโพลนไปหมด การแยกขยะที่แปลก อย่างที่นอร์เวย์ง่ายๆเลยก็คือจะมีถังขยะ 3 ถัง 1. ถังกระดาษทิชชู่ทิ้งได้กล่องลังทิ้งได้ หรืออะไรก็ตามที่ไม่เป็นกระดาษทิ้งได้หมด ไม่ต้องแยก 2. ถังพลาสติก ขวดน้ำ แก้วพลาสติก ซองพลาสติก หรืออะไรก็ตามที่เป็นพลาสติกทิ้งลงถังนี้ 3. ถังเศษอาหาร ถ้าเป็นบ้านเราก็โยนเข้าป่าอย่างเดียว
ดิสกอล์ฟเกมที่ผมชอบมาก มันสนุกดี เพราะมันเป็นการปาเหมือนจานร่อน ใช้แรงมหาศาล ผมเล่นไปหลายด่านเลย แต่สุดท้ายก็ต้องปวดแขน
Journal เดนมาร์ก ณ เมืองออร์ฮูส กับอาหารเย็น Danish Food ฉันได้มาที่บ้านหลังนี้ หลังที่ค่อนข้างมีพื้นที่มาก ภายในบ้านก็มีห้องครัว ห้องกินข้าว ห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องน้ำ ก็เหมือนกับบ้านทั่วไปเลย แต่ความพิเศษก็คงจะเป็นสวนหลังบ้านที่ไว้ปลูกผักกินทั้งปี และมันใหญ่พอที่จะไว้วิ่งออกกำลังกายได้ แถมยังมีพื้นที่ให้พวกเราได้วิ่งเล่นเตะบอลกันด้วย ฉันเคยมาที่บ้านหลังนี้ ฉันเคยกินอาหารเมนูนี้ ฉันเคยทำแบบนี้เมื่อปีที่แล้ว แต่มันก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ฉันไม่เคยทำมาก่อน อาจเป็นเพราะว่าพวกเราไม่ค่อยกินมันด้วย นั่นก็คือการที่ได้ขุดมันฝรั่งจากหลุมแบบสดๆเลย แต่ฉันไม่ได้เป็นค
ขุดนะ คุณลุงอานัทเป็นคนขุด ส่วนฉันเป็นคนเก็บ พอเก็บมันฝรั่งเสร็จก็ไป เก็บหอมยักษ์ต่อ มันน่าจะมีชื่อเฉพาะของมันนะ แต่ฉันไม่รู้ เลยเรียกมันว่า ต้นหอมยักษ์ ไปก่อนละกัน เพราะต้นของมันใหญ่มากๆ ถ้าเทียบกับต้นหอมบ้านเราต่างกัน10 เท่าเลยล่ะ พอตัดเสร็จก็ถึงขั้นตอนที่ฉันไม่ค่อยชอบมากสักเท่าไหร่นัก แต่ก็ต้องห้ามเลือกทำเหมือนกันนะ ต้องทำได้ทุกอย่าง ขั้นตอนต่อไปนี้จะเรียกว่าฝึกความอดทนก็ว่าได้ มันคือการล้างดินออกจากมันฝรั่งทีละลูกทีละลูก ต้องขุด ต้องเอาจุดที่เน่าหรือโดนแมงกินออก ทีละลูกทีละลูก และที่สำคัญมันไม่ใช่แค่2-3ลูกนะ มันเป็น20-30ลูกเลยล่ะ ฉันยกถังที่มีมันฝรั่งที่เพิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้ขึ้นบนอ่าง ฉันเปิดน้ำใส่อ่าง ค่อย ค่อยล้าง ค่อยๆล้างทีละลูกทีละลูก เวลาก็ล่วงเลยไป จนไม่นานเพื่อนของฉันที่เพิ่งไปเก็บถั่ว ก็ถือถังถั่วเข้ามาในบ้าน ฉันที่กำลังล้างมันฝรั่งอยู่หลังบ้าน ก็แอบดีใจ เพราะหวังว่าจะมีคนมาช่วยล้าง แต่ความหวังก็ต้องพังลง เพราะเพื่อนของฉันก็มีอย่างอื่นต้องทำ อย่างอื่นที่ว่านี้คือสิ่งที่ฉันอยากทำมากกว่ามายืนล้างมันฝรั่งนี้อีก มันคือการทอดหมูสับชุบราฟ ที่บ้านเราก็ประมาณเกล็ดขนมปัง ที่เดนมาร์กเขาเรียกกันว่าราฟ เอาล่ะเอาล่ะ ฉันรีบลงมือล้างมันฝรั่งจนเสร็จ หลังจากนั้นก็ล้างต้นหอมยักษ์ต่อ พอล้างเสร็จ ฉันก็เอาถังมันฝรั่งและต้นหอมยักษ์เข้าไปในครัว ฉันวางทั้งสองลงบนโต๊ะ ไม่นะไม่นะ ใจฉันมันลอยไปอยู่ที่หน้าหมูทอดชุบราฟแล้วสิ
การแสดงที่คุณผู้ชมได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นการแสดงเพื่อเล่าประสบการณ์ของการเดินทางไปเผยแพร่ และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยในทวีปยุโรป ระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 14 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมาของคณะยุวศิลปินมรดกใหม่นั่นเองค่ะ โดยนายชมประคันจันเรืองศิลปินแห่งชาตินะคะ ได้นำคณะยุวศิลปินจากศูนย์การเรียนรู้บ้านเรียนละครมรดกใหม่ เข้าเยี่ยมคารวะนางกาญจนาภัทราโชค อธิบดีกรมสารนิเทศ และขอขอบคุณกระทรวงการต่างประเทศที่ได้ให้การสนับสนุนตลอดการเดินทางในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งกรมสารนิเทศและสถานเอกอัครราชทูตไทยในยุโรปหลายแห่งนะคะ ก็ได้ร่วมกันสนับสนุนในการให้คำแนะนำจัดกำหนดการ และเชื่อมต่อกับเครือข่ายด้านศิลปะวัฒนธรรมในท้องถิ่น ตลอดจนชุมชนไทยในประเทศต่างๆ ตามเส้นทางใน 10 ประเทศในแถบยุโรป ได้แก่ เดนมาร์ก นอร์เวย์ สวีเดน ฟินแลนด์ เอสโตเนีย ลิทัวเนีย เยอรมนี สโลวีเนีย สวิส และฮังการีค่ะ ซึ่งคณะยุวศิลปินได้จัดการแสดงและกิจกรรมแลกเปลี่ยนทักษะนาฏศิลป์ไทยร่วมสมัย อาทิโขน ละคร รำ และดนตรีที่สะท้อนถึงความเป็นไทยในรูปแบบที่เข้าถึงง่ายแก่ชุมชนไทยและชาวต่างชาตินั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณพบจาลีลาศาสตร์สุนทร ครูใหญ่ประจำคณะยุวศิลปินมรดกใหม่ ยังได้เล่าให้พวกเราฟังถึงความสนุกสนาน และความท้าทายของการเดินทางไปแสดงวัฒนธรรมไทยที่แดนไกลถึง 10 ประเทศในครั้งนี้ด้วยค่ะ
การพาเด็กๆจำนวน 8-9 ชีวิตเดินทางเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับมรดกใหม่นะคะ แต่สิ่งที่อบอุ่นใจที่สุดก็คือมีทุกๆท่านซึ่งจริงๆเนี่ยทำงานในตำแหน่งสำคัญของประเทศเราด้วยซ้ำไปโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศนะคะที่เสียสละเวลามาสนับสนุนเด็กๆในทุกๆทางนะคะอย่างวันนี้เดินเข้ามาก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างตกใจนิดหน่อยค่ะ ว่าทุกท่านได้มาตั้งใจจะมาฟังเด็กๆวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านดีใจแล้วก็ ปลื้มใจว่าเด็กๆได้ทำหน้าที่ของเขาอย่างดีตลอด 3-4 เดือนที่เขาเดินทางนะคะ เขาได้ทำหน้าที่เป็น ทูตวัฒนธรรมตัวจิ๋วนะคะที่ทั้ง 1 แสดงละครนะคะแสดงละครในที่นี้คือหมายความว่านำเรื่องเล่าดีๆที่เป็นวรรณคดีไทย ไม่ว่าจะเป็นสังทอง รามเกียรติ์พระอภัยมณีนะคะไปเล่าในรูปแบบที่ร่วมสมัยน่าสนใจนะคะให้ทั้งกลุ่มคนไทย ชุมชนคนไทยในต่างแดนให้ทั้งเด็กๆนักเรียนนักศึกษาเด็กๆนักเรียนระดับประถม ระดับมัธยมระดับมหาวิทยาลัยได้เห็น เรื่องราวเรื่องเล่าในวรรณคดีของไทยแล้วก็เล่นเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่เขาทำ สองก็ได้นำดนตรีไปเล่นนะคะจริงๆวันนี้จะเห็นว่าเด็กๆอาจจะไม่ได้เล่นดนตรีเยอะเพราะคิดว่าพี่ๆคงฟังคงดูชุ่มปอดไปแล้วในงานกาชาดนะคะหรือว่าในหลายๆโอกาสค่ะวันนี้เขาก็เลยเลือกการแสดงชุดที่มันแตกต่างมาให้ดูนะคะ การไปเล่นดนตรีในทุกๆที่เนี่ยเราพบว่าเราได้ไปสร้างความชุ่มชื่นหัวใจให้กับคนไทยในต่างแดนในทุกๆที่ที่บางทีเขาเจอปัญหาชีวิตมากมายหรือว่าเขาต้องสู้กับการเลี้ยงชีพหรือสร้างครอบครัวในดินแดนที่ไม่ใช่บ้านเกิดเนี่ยค่ะเพลงหรือดนตรีที่เด็กๆไปเล่นเนี่ยมันชุบชูหัวใจของเขานะคะแล้วมันชัดมากเลยว่าไปอยู่ที่นั่นเนี่ย วัฒนธรรมไทยของเรางอกงาม อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนนะคะทุกคนจึงเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมไทยนะคะเด็กๆไปทำหน้าที่เชื่อมโยงตรงนั้นนะคะแล้วมันเกิดความรักเกิดความกลมเกลียวในชุมชนคนไทยอย่างมาก จากการที่เด็กๆไปนะคะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยในแง่ของ อื่นๆเนี่ยเรายังได้ไปทำการอบรมเชิงปฏิบัติการ การอบรมเชิงปฏิบัติการนี้เราทำใน ค่อนข้างเป็นในกลุ่มของโรงเรียนในกลุ่มของเด็กมหาวิทยาลัยนะคะทำให้เขาเห็นว่า มันไม่ใช่แค่ วัฒนธรรมไทยไม่ใช่แค่การรำเพลินๆในร้านอาหารหรือว่าเป็นกิจกรรมพิธีเปิดพิธีปิดเพียงเท่านั้นค่ะมันมีกระบวนการเรียนรู้ที่ซ่อนอยู่ในทุกขั้นตอนเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของมรดกใหม่เนี่ยจะชัดเจนนะคะคือกระบวนการฝึกฝนของเด็กเนี่ยคือพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายในนะคะ ขั้นตอนการฝึกของเด็กๆทุกขั้นเนี่ยมันจะมีประกอบเรื่องของการ ฝึกทักษะดนตรีไทยดนตรีสากล รำไทยโขนหรือแม้แต่การเคลื่อนไหวร่างกายแบบฝรั่งค่ะคือเราพยายามจะดึงโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาหรือโลกที่มันเป็นวัยของเขาเนี่ยไม่ให้ทิ้งรากเหง้าของความเป็นไทยนะคะ
ต้องโทษดาวโกรธสายลมและโทษพระจันทร์ ที่สั่งฉัน ให้ฉันต้องบอกเธอ ไม่มีทางหนี้ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉัน ไม่มีทางหนี้ ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉัน ว่าต้องพูดความจริง เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉัน ว่าต้องพูดความ จริง
When you told me you didn't need me anymore, when you know I nearly broke down and Oh, darling, please believe me. I never make it alone.
Believe me when I tell you, don't ever leave me alone. When you told me you didn't need me anymore, when you know I nearly broke down and cried, when you told me you didn't need me anymore, when you know I nearly broke down and cried. Oh, darling, if you leave me, I never make alone. Believe me, my darling, believe me when I tell you, I never do you no harm.
คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่ากิจกรรมดังกล่าวได้มีส่วนช่วยเสริมสร้างการรับรู้เกี่ยวกับประเทศไทยและความนิยมไทยในหมู่ชาวต่างชาติที่ได้สัมผัสรวมทั้งสร้างความรู้สึกภาคภูมิใจในศิลปวัฒนธรรมไทยแก่เยาวชนไทยที่เกิดและเติบโตในต่างประเทศตลอดจนชุมชนไทยในภาพรวม ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางการดำเนินงานด้านการทูตวัฒนธรรมและการทูตภาคประชาชนของกระทรวงการต่างประเทศนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะตลอดทั้งรายการที่ผ่านมานี้ทำให้เราได้เห็นแล้วว่าวัฒนธรรมไทยของเรานั้นน่าทึ่งและมีเสน่ห์มากแค่ไหนค่ะ รวมไปถึงศักยภาพความสามารถของเยาวชนไทยในฐานะตัวแทนการนำเสนอวัฒนธรรมไทยซึ่งในครั้งนี้มาในรูปแบบของการแสดงดนตรีไทยแบบร่วมสมัยที่บอกได้เลยค่ะว่าสนุกสนานและเท่จับใจชวนให้ทุกคนหันมาโยกขยับซ้ายขวาไปด้วยกันและชื่นชมชื่นชอบวัฒนธรรมไทยได้ในทันทีเลยทีเดียวค่ะ โดยการเดินทางในครั้งนี้เป็นการขยายโอกาสให้กับเยาวชนไทยได้ไปแสดงฝีมือและศักยภาพไกลถึงระดับต่างประเทศ ซึ่งเกิดขึ้นได้ก็เพราะความร่วมมือที่มีร่วมกัน เพื่อสร้างเวทีให้กับเยาวชนไทย ได้นำเสนอวัฒนธรรมไทยในแบบคนรุ่นใหม่ ที่สร้างความประทับใจให้กับคนทั่วโลกได้อย่างไม่รู้ลืม และวันนี้รายการร่วมมือร่วมใจก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ คราวหน้ากลับมาพบกับเรื่องราวของการร่วมมือกันจากหลากภาคส่วน เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในประเด็นสากลให้กับคนไทย พร้อมทั้งร่วมกันพัฒนาและขยายโอกาสของประเทศไทยไปสู่เวทีโลก เชื่อมโยงประเทศไทยสู่สากลไปพร้อมกัน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ